จากเกษียณก็เลยพอจะมีเวลาออกมา
เหรียญละ300เซียนกบต่อ30พี่เขาไม่ขาย
ไม่ย่อยครับพี่
เอา300ต่อ30คิดได้ไง
อันนี้เจ้าของคนเขาเขียนไว้เองผมก็เลย เบื้องต้นประมาณนี้ก่อน
พ่อเขาเขียนไว้300อัลบั้มนี้ คิดว่า เก็บมากี่ปีแล้วกบ
ผมว่าต้องมี30-40 ปีขึ้นนะ
30
30 ปีขึ้นนะครับใช่
เหลืองขนาดนี้ต้อง 30 ปีขึ้นแน่ๆทุกจังหวัดเลยดีกว่า
ส่วนใหญ่เป็นพระที่ไหน แต่ไม่มีพระที่
แต่ไม่มีพระที่นิยม
นิยมใช่ไหม
เป็นพระหลักร้อย
นี่ดูพี่
แต่เขาเก็บดีนะเขาเก็บพระแท้ บ้านพี่เขาเก็บพระแท้ไงผมอยากจะหาองค์หลักหมื่นให้พี่เขาสักองค์หนึ่ง
เกษียณแล้วเลย หันมา
ศึกษาศึกษาพระแต่ก็ก่อนจะมาก็ดูไว้แล้วเบื้องต้นแหละแต่ว่า
ดูศึกษาใช่ไหมพี่ พี่ดูไงครับวิธีการที่พี่อยากรู้ว่าพระพี่มีราคาหรือเปล่า
ส่วนใหญ่ผมดูปุ๊บ
พี่ทำยังไงสมมติองค์นี้
ผมก็ถ่ายรูปแล้วก็
ไหนทำให้ผมดูหน่อยทำวิธีดูวิธีการที่พี่
ดู ดูในแอปดู ถ้าผมอ่านเจออะไรครับผมก็จะเข้า
หาราคา
Google นะครับแล้วก็พิมพ์หลวงพ่อองค์นี้ออกมาเขาก็จะขึ้นมาใช่ไหม
พิมพ์เลย เอาแบบง่ายกว่านั้นเลยก็คือสแกนเลยพี่ทำเป็นไหมเพราะว่าเราสมมติเรามีพระที่บ้านแบบนี้เนาะ
ครับ
แบบของพี่เขาเนี่ยหลายๆองค์อย่างเงี้ย ปัญหาคืออะไรก็คือว่าเวลาเราจะไปขาย เราไม่รู้ว่าเราจะขายเท่าไหร่ ใช่ไหมพี่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีวิธีการที่จะ
ใช่ครับใช่ สแกนนะครับ
รู้เบื้องต้นว่าพระเราควรขายราคาเท่าไหร่เอาวิธีการของพี่ทำยังไง
ก็ส่วนใหญ่ผมพิมพ์ชื่อแล้วก็เข้าไปดูใน Google
ใช้วิธีการค้นหาใน Google ก็คือพิมพ์ชื่อก็ต้องเป็นคนที่มีความ
ใช่ครับใช่
อย่างน้อยก็ต้องใช้กล้องเป็นนะถึงจะพิมพ์ชื่อได้ใช่ไหม
ใช่ครับก็ผมมีสั่งซื้อ
พี่ต้อง
TikTok มาเหมือนกัน
ไหนพี่ครับเข้า Google เดี๋ยวผมจะ ขอ สายเข้าไปที่ Google นี่ยกตัวอย่างเช่นนี้นะ
ครับ
เนี่ยแล้วเราก็
เปิดกล้อง
ติ๊กตรงกล้องนี้
ครับ
ปึ๊บขึ้นมาเปิดกล้องอนุญาตนี่ขึ้นมาแล้วเราก็ สแกนเลยเอาเหรียญขึ้นมาสแกนแบบนี้
สแกน
เดี๋ยวนะ <laughs> นี่เหรียญขึ้นมาสแกนกดตรงนี้กดตรงเนี่ยตรงแว่นขยายนี่ อ้าวของพี่ยังไม่ได้เปิดให้นี้
เขาต้องไปตั้งค่า
ค้นหา เดี๋ยวนะพี่นะ ถ้าอย่างนั้นของพี่ต้อง เอาอีกมีวิธีหนึ่งถ่ายรูปแล้วทีนี้เหมือนเดิม
อ๋อครับ
เลือกรูปให้มันค้นหา ใช้วิธีนี้แล้วกันของพี่
ครับได้ครับ
แล้วก็เลื่อนดูเนี่ยเห็นไหมเลื่อนดูว่าพระองค์นี้พระองค์เนี้ยที่เราต้องการเนี่ยพระองค์เนี้ยที่เราต้องการอยากรู้ว่าเป็นหลวงพ่ออะไรราคาเท่าไหร่
คือเป็นของของเราแล้วอ่า ครับครับจะคือ
เราใช้วิธีการถ่ายรูปแล้วใช้ Google Lens ค้นหา
ครับ
ขึ้นมาแล้วเราก็ดูว่าในเนี้ยเขาขายกันเท่าไหร่อย่างเช่นองค์นี้ปึ๊บเราเข้าไปดูในองค์นี้เขาบอกว่าเป็นหลวงพ่อพระครูสุวรรณคุณากรปี22 ไอ้คนที่แล้วขายไป150
อืม
บาทนี่เห็นไหมนี่คือวิธีการ หาราคาพระก่อนที่เราจะเอาไปขายนะพี่เนาะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเผื่อองค์ไหนมีราคาหลักหมื่นเราไม่รู้เขาให้500เราอาจจะขายก็ได้ไม่เราเสียโอกาส
ได้ได้ครับ
อะไรพี่ตาลายแล้ว
เราไม่มีเอ้ยหลอกพี่เขาไม่ได้นะพี่เขามี
โอ้
Google Lens นะเว้ย
ตาลายหมดเลยวันนี้พระศึกพี่
ตาย
พระใช้เยอะ
เท่าไหร่นะกบซื้อไปเท่าไหร่พี่
3,000ครับ
3,000ฮะ
ฮะ
3,000
พี่แน่ใจนะ3,000ไม่โดนเซียนกบกินตับ เฮ้ยพี่
ก็ ดูใน TikTok เห็นหน้ากันบ่อยๆ <laughs> ก็น่าจะ
ผมไม่กล้าดู
เชื่อใจกันเชื่อใจกัน
ผมไม่กล้าดูเลยอ่ะผมกลัวโอ้โหกบไปทำให้เสียชื่อไม่ได้นะ3,000
เชื่อใจกัน
เหนื่อยอ่ะ
เซียนกบให้องค์หนึ่งจะถึง50 บาทหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูบทสรุปกบได้อะไรมั่งเนี่ยเมื่อกี้พี่เห็นกบเหมาชุดนี้
ก็ชุดเนี้ย 3,000แต่
3,000 แล้วชุดนี้เท่าไหร่
ชุดเนี้ยเขาเอา3,000
ชุดนี้3,000
ก็ เขาบอกว่ากลัวนี้ไม่ได้กำไรพี่พี่เขาแบ่งให้เขาบอกว่าแบ่งให้เขาพี่เขาใจดีอะพี่แต่พระเขาค่อนข้างดีนะผมบอกเลย
ให้
แต่
ชุดเฮ้ย
เขาเก็บไม่ค่อยดี
ชุดหลังนี้3,000เยอะกว่านั้นเยอะเลยนะ
วันนี้พระศึกทั้งนั้นเลยพี่พระสภาพใช้ทั้งนั้นเลยพี่ดูหลังเลยเขาเก็บแล้วจนแบบ
โอ้ พี่เขาขับมอไซค์ตากแดดมาเขามาจากไหนนะเมื่อกี้กรุงเทพ
โอ้พี่ก็เบียดเบียดนะไม่มีอะไรนะพี่
โอ้ กบขายไหมเนี่ย
โอ้พี่ผมว่าซื้อมาเบียดแล้วนะพี่ยังจะเอาอีกเหรออ๋อพี่ชอบหลวงปู่แหวน
ปู่แหวนเลือกให้พี่หน่อยดิอันนี้เท่าไหร่หลวงปู่แหวนเลือกหลวงปู่แหวนพี่ดิกบ
ผมให้พี่ตีเลยดีกว่าผมแบ่งให้
สององค์ เฮ้ยไม่ได้หรอกกบตีแล้วโอ้ยกบ
ผมอะ
ตกกี่องค์เฮ้ยพี่ดูที่พระชัยอะไร พระชัยอะไรวะกบ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพระอะไรพี่
โอ้โหกบซื้อ3,000มีพระชัย
แต่ชุดเนี้ยไม่รอดผมบอกเลย
ชุดนี้โอ้นี่องค์นี้องค์เดียวก็
โอ้โหพี่
กำไรแล้วยังบอก
ชั่วโมงนี้โอ้โหนะพี่เอาไหนพี่เอาไหนเดี๋ยวผมแบ่งให้ไม่เป็นไรพี่ เดี๋ยวผมดูก่อนนะมันคือรุ่นอะไรผมก็ไม่ได้รู้หรอก
เดี๋ยวหาว่าพี่หลอกกินตับกบปีกบเลือกมาแล้วกัน
พี่จะเอาเฉพาะหลวงปู่แหวนกับหลวงพ่อเกษมใช่ไหม
กบ เหรียญหลวงปู่แหวนเหรียญนี้กบเอาเท่าไหร่ คราวที่แล้วกบขายพี่3 เหรียญเนี่ยเหรียญละพัน พี่จำได้
เดี๋ยวผมคำนวณให้เลยพี่ผมขายพี่แบบสบายๆเลย หมดนี่สัก5,000ได้ไหม
5,000นี่นะ 1 2 3 4 5 6 7 8
ใช่ 8 เหรียญพี่
เอาพระชัยด้วยไม่ได้เหรอ5,000
อันนั้นผมยังไม่รู้ที่เลยว่าที่ไหนอะพี่
เอาพี่เพิ่มให้อีก1,000ขอพระชัยด้วยแล้วกัน
โอ้โหพี่ อืผมเก็บไว้ดูก่อนไม่ได้อะพี่องค์เนี่ย
พระชัยไม่รู้ที่แล้วแต่นะ
อ่ะพี่โหซื้อร้านพี่ไปแบ่งให้พี่ได้ไง
ที่เหลือกบไปขายเองแล้วกันนะ
โอ้เดี๋ยวผมขายพวกนี้เป็นพระทางผมเลยพี่100 200เนี่ยเดี๋ยวผมขายเหมา ทีเดียว
ที่เหลือกบเหลือทุนเท่าไหร่1,000เดียวเองเอ้ยไม่มีทุนแล้วเนี่ย
ใช่พี่
โอเคโอเคขอบใจมากกบ
ได้ได้พี่เดี๋ยวบ่ายผมจะมาแบ่งพี่อีกผมได้ไหมชุดหนึ่งพี่
ได้